ทำการเกษตรนะครับต้นกะเพราครับผม ก็ได้เก็บไปทำกับข้าว ปลูกกะเพราไว้ น้ำก็หมด น้ำก็หมด ออกจกๆเลย ก็ได้เก็บไว้ทำกับข้าวครับไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพริกนะครับผม ตะไคร้ก็ไม่ได้ซื้อครับพริกก็ไม่ได้ซื้อนะครับเก็บกินครับผมตามต้น ครับผมไม่ได้ปลูกเยอะครับผมปลูกแค่นี้นะครับ เก็บกินทั้งปีนะครับนี่ ปลูกแค่นี้ก็เก็บกินทั้งปี ก็พอได้เก็บอยู่นะครับนี่ พอได้เก็บอยู่ คือ แต่ช่วงหน้าฝนนี่จะดกนะครับช่วงหน้าฝนจะดกอยู่นะ จะดกเก็บกินไม่ทัน แต่ถ้าหน้าแล้งหมดฝนแล้ว ก็มีมาย้ำมาแย้มนะครับ นี่มาย้ำมาแย้มเนี่ย เก็บกินไม่ทันนะครับผม แค่นี้นะครับ ก็รดไว้ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับผมตอนเช้ากับตอนเย็น ตัวนี้ก็ ดูนะครับผมนี่ดกนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดกนะแต่ยังไม่แดงครับผม ลูกเขียว เขียว ยังไม่แดงครับผมถ้าแดงนี่โอ้โหจะเห็นแบบเต็มต้นเลยเนี่ย มีใบเขียวไปกับ ไอ้ลูกเขียวไปกับใบเลยเนี่ย ดกนะครับผมพริกนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดก อันนี้ต้นแก่แล้วนะครับผมยังไม่ได้ปลูกใหม่นะครับผม นี่2 ปีแล้วนะครับนี่ พริกนี้ปลูก2 ปีแล้วนะครับ ปลูก2 ปีแล้วนะครับ ไม่ได้ ปลูกใหม่เขาจะแตกออกมาใหม่นะครับผมก็แตกใบออกมาใหม่ใบร่วง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ครับผม ไม่ได้ ลูกแดงแดงออกมาก็เก็บแล้วนะครับผม เก็บไปทำกับข้าวนะครับ ไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมบ๊ายบายนะครับ